อืม อยู่กี่คนกันโยม
อะไรคะ
อยู่กี่คนกันเนี่ยอยู่กี่คน
อยู่กี่คนอยู่คนเดียว
ฮะ อยู่คนเดียว
ไป
เออ เดี๋ยวโยมนั่งเก้าอี้ได้ไหมจะมานั่งนี้จะได้สูงกว่า เดี๋ยวโยมนั่งเก้าอี้ไม่ไม่ นี่เอาโยมโยมนั่งนี้ก็ได้ นะแต่มานั่งนี้นะ
เดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนครับ
เออ
เชิญเชิญนั่งนี้ครับ
ไป
อยู่กี่คนนะ
อยู่คนเดียวค่ะ
บ้านนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้เอาแล้ว ลูกหลานไปไหนหมด
แม่แม่ก็เสียไปแล้วพี่สาวก็เสียไปแล้ว ไป
เออ เดี๋ยวเอาข้าวเอากับข้าวมาให้กินกัน
อ๋อ
มาดูสุขทุกข์ญาติโยมกัน อยู่คนเดียวและและทำอะไรตอนนี้
ก็ขายของมั่งเล็กๆน้อยๆขนมหวาน
ทำอะไรทำอะไรเป็นขนมหวานแบบไทยๆเหรอหรือแบบไหน
อ่าแบบแบบขนมน้ำอะบัวลอยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ขนมขนมปังกิมบัวลอยงั้นเหรอ
ค่ะ
ไปขายที่ไหน
ขายตลาดปากของช้าง
แล้วแล้วไปไง
รถเข็นค่ะ
รถเข็นไปเหรอ
ค่ะ
โอ้ไปไกลไกลไหม
ก็ไกลเหมือนกันค่ะ
แล้วไม่มีใครช่วยเข็นเหรอ
ก็มีบางทีหลานเขาก็เอามอเตอร์ไซค์พ่วงไปให้
อ๋อบางทีพ่วงให้ แล้วจักรยานใครเนี่ย
<laughs> จักรยาน
อืมเงียบเงียบ
ไป
ชื่ออะไร
แต้ม เดี๋ยวเหอะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เราคิดว่าจะแข็งแรงอีกนานแค่ไหน
<laughs> ไม่ได้
นะ
หลังก็ไม่ดี
หลังเหรอ
ไป
เอ๊ หลังก็ไม่ดีเป็นไรหลัง
แบบตอนแรกเลยก็ปวดหลังอยู่ทีนี้เด็กขี่จักรยานชน
อ้าวนานหรือยัง
ล้มไปนี่กระดูกหลังก็โก่ง
นานหรือยัง
ก็นานเหมือนกันแน่
เออ
ตั้งแต่หลายเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้ว
แล้ว อยู่คนเดียว
ค่ะ
เหงาไหม
<laughs> ก็เหงาเหมือนกัน
เหรอ
ทีนี้หลานเขาอยู่หน้าบ้านโน่นมีอยู่หลังนึง
อ๋อ
ก็ค่อย มีเพื่อนคุยบ้าง
อ๋อถ้าเหงาก็ไปหากันอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ แต่เขาก็จะไปไหนเขาก็
นี่
เดี๋ยวเหอะ
เฮ้ย แล้ว ค้าขายอย่างนี้เราขายได้ทุกวันไหม ขาย
ก็เป็นบางวันบางวันก็ไม่ได้ขายบางวันก็ขายค่ะ
เพราะ
บางทีก็เหนื่อยขายไม่ไหวก็หยุด
อ๋อ เอาตามสภาพอ่ะ
ค่ะ <laughs>
ก็ไม่ได้จ้างใครทำเองคนเดียว
ทำคนเดียวค่ะ ก็ทำสองอย่างสามอย่าง
เยอะเยอะไหม
ทำไม่เยอะประมาณอย่างละยี่สิบถุง
อ๋อ
วันละสี่ห้าร้อยบาทก็แต่กำไรกินบ้างเล็กๆน้อยๆ ของแพงกำไรน้อยค่ะ
แล้วขายหมดทุกวันไหม
บางวันก็ไม่หมด
อ๋อ
ถ้าวันไหนหมดก็ค่อยชั่วหน่อยวันไหนไม่หมดก็บางทีก็เข้าทุน
โอ้ แต่วันนี้ทำไหม
วันนี้ก็เตรียมจะทำเหมือนกันค่ะ
เตรียมไหมยัง
เตรียมแล้วปั้นบัวลอยไว้
อ๋อยังยังไม่สุกเหรอ
<laughs> ค่ะ
ถ้าสุกเดี๋ยวจะเหมาหมดเลย เหมาหมดเลย
<laughs> มาจากวันไหนคะ
วัดพระพุทธแสงธรรม
อ๋อ
จังหวัดสระบุรี
ค่ะ
ก็เนี่ยไปเรื่อย รายการธรรมสัญจร
ค่ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเคยเคยได้ยินไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้ฟัง <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ แล้วเรื่องธรรมะธรรมโมวัดวาอารามตอนสาวๆเป็นไงบ้างไปภาวนารักษาศีลไหม
ไม่ได้ไปได้แต่ใส่บาตรเฉยๆค่ะ
ส่วนใหญ่เลยเนาะ ฟังแล้วก็ มีแต่ทำบุญตักบาตรได้แต่ทานบารมี
จ้ะ
แต่ภาวนาน้อย
จ้ะ
ได้ทำไงจะได้บุญภาวนาบุญภาวนานี้อานิสงส์เยอะมาก คนเราบางคนรวยไม่มีความสุขก็เพราะไม่ได้ภาวนา
จ้ะ
รวยเยอะแยะไป แต่หาความสุข ไม่เท่าไหร่ ก็ยังทะเลาะกันอยู่ดี
ไป
สู้คนมีศีลมีธรรมไม่ได้ อยู่เย็นเมื่อกี้ไปเจอโยมคนหนึ่ง แปดสิบกว่าหน้ายังใสทาแป้งขาวเลย ผมก็ขาวจั๊วะเลยถามบอกโยมยายโยมยายทาแป้งถึงหัวบอกไม่ทาแค่หน้าแล้วหัวขาวอ๋อขาวนี่มันผมอ่ายังจำได้อยู่
<laughs>
เนี่ย ยิ่งเรา อายุมากไป โยมรู้ไหมอริยทรัพย์ ต้องติดตัวไปนี่ทรัพย์ภายนอก
ค่ะ
ทรัพย์ภายนอกคือเงินทองที่เราหามาแต่ก็กินแค่ให้กับร่างกายธาตุสี่
ค่ะ
แต่ทรัพย์ภายในนี่ใช้ใจ ทีนี้ถ้าโยมไม่ใช้การภาวนานะ หมดแล้วทีนี้ โอกาสมนุษย์สูงสุดคือได้ที่ได้ภาวนา
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างอาตมาได้ อาตมาภาวนาแต่อายุยังสิบหกสิบเจ็ดอาตมาก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้วก็ กำไรชีวิต กำไรตรงไหนรู้ไหมโยม อยู่แล้วมีความสดชื่นหัวใจก็ สบาย ไอ้ส่วนทุกข์บ้างก็มีแบบ มันก็ไม่ยึดมั่น แต่บางคนทุกข์ไม่ได้นะยึดยึดมั่นถือมั่นทุกข์จนเป็นประสาททุกข์จะเป็นจะตายทุกข์จนผูกคอตายเลย ทุกคนผ่านสุขทุกข์มาแล้วโยมผ่านความทุกข์มายัง
ก็มีบ้าง
มีบ้างอะไรที่ทุกข์ที่สุดที่ชีวิตที่โยมระลึกได้
ก็ทำบุญใส่บาตรแต่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไป
นี่นี่ไม่รู้อะไรที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตที่ระลึกได้
อ๋อ ก็ทุกกลัวจะไม่มีกินมีใช้
แล้วความพลัดพรากมีไหมความทุกข์ มีอย่าง วันหนึ่งโยมต้องเจอ ไม่เป็นไร ความพลัดพรากเนี่ย มีไหม
<laughs>
มีอาตมาก็มีโยมพ่อโยมแม่อาตมาก็จากหมดแล้ว
โอ้แม่พ่อแม่จากไปนานแล้ว เป็นยี่สิบสิบปีแล้ว
ของอาตมานี้ เกือบหกห้าสิบกว่าปี
แต่พี่สาวเพิ่งจากไปตอน สี่ห้าปีเนี่ย ก่อนอยู่ด้วยกันสองคน
จริงๆถ้าถ้าถ้าเราเริ่มชีวิตแรกๆมันเหมือนครอบครัวเรามันกับมีครบ
ตอนนั้น
มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่มีอะไรพออยู่ไปอยู่มานานๆเข้านานเข้า
ก็ขาดไปขาดไป
นี่คือสัจธรรมข้อหนึ่งว่า
จ้ะ
มนุษย์ มีพบก็มีจาก มีเกิดก็มีตายมีหนุ่มสาวก็มาแก่ชรา
จ้ะ
ตอนนี้โยมจากสสตอนนี้เป็นสวแล้วสสคือตอนนั้นยังเป็นสาวสาวอ่าตอนนี้เป็นสวคือกำลังสูงวัย จะสูงไปเรื่อยเรื่อย ทีนี้ วันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ โยมว่าถูกไหม ถูกไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว มียายเมื่อวานตาบอดอายุ แปดสิบแปดสิบสี่ แปดสามแปดสี่ อย่าพูดคำว่าตายนะ กลัวคำว่าตายงั้นบอกให้ยายอยู่เป็นหมื่นปีเลยเอาไหม โอ้ โหทรมาน
มันหนีไม่พ้นหรอก
แกกลัว กลัวคำว่าตาย
ไม่กลัวถึงเวลาก็
แต่สำหรับ อาตมาคำว่าตายเนี่ย ตายทุกคนแต่ว่าเราจะตายแบบไหน
จ้ะ
โยมเลือกเลยกขอคง
<laughs>
ก ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีมนุษย์สมบัติหรือเกิดมา แบบทุกข์ยากข้อขอตายแล้วไปสู่สวงสวรรค์
จ้ะ
อ่า ข้อคอตายแล้วเป็นพรหม และข้องอหรือจอตายแล้วนิพพาน เลือกข้อไหนกขอคงอ เอาเลือกเลยเอาตอนนี้ให้เลือกก่อน อ่าเลือกเลือกดู คิดนานจังจะจะเลือกอะไรดีข้อกอกลับมาเป็นมนุษย์ที่มีสมบัติ หรือมนุษย์
ก็เลือกข้อกอที่
อยากกลับมาเกิดอีก
<laughs> ก็ยังอยากเกิดอยู่อะ
อย่างนั้นก็ต้องสร้างบารมีแล้ว ทานศีลยังต้องไม่ให้ขาดเลยถ้าจะเกิดกลับเป็นมนุษย์เพราะว่าต้นทุนมนุษย์คือศีลห้า ศีลห้า
จ้ะ
แล้วรักษาศีลมา ทุกวันนี้ยังรักษาอยู่ไหม อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเวลาไปรักษา
อ้าว
มีแต่หาเวลาหากิน
ไม่อยู่ที่บ้านก็รักษาได้โยมอย่าไปเข้าใจรักษาศีลต้องมาอยู่ที่วัดไม่ใช่เนี่ยเรารักษา เรารักษาศีลก็นี่แหละ รักษาศีลก็อยู่อยู่ที่บ้านนี่
ไล่มันเข้าไปดิ
ศีลห้า ต้องมีนะศีลห้าถ้าไม่มีนี่กลับมาเป็นมนุษย์ดีไม่ดีไม่สมบูรณ์นะเอาโยมดูนะโยมบกพร่องข้อไหน ข้อแรก ปาณาติปาตาเวรมณี โยมเว้นหรือยังจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เว้นหรือยัง
ยังเว้นไม่ได้
อ่า เรียบสร้อยข้อแรกข้อสอง
<laughs>
อทินนาทานา
ยังเว้นไม่ได้ยังยังอยากกินอยู่
ไม่กินก็ไม่เป็นไรถ้าเราซื้อของที่ตายแล้วเรา เราไม่ใช่เอามาสดๆแล้วมาฆ่าเอง อ้าวแล้วข้อหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อย
<laughs> ก็พวกผักพวกปลาไม่ทำแต่ทำไมทำไมจะได้กินนะ
น่าพูดอย่างนี้นะแล้วก็ก็ต้องฆ่าอยู่ดีถ้าพูดอย่างนี้
ไป ไป
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องฆ่าต่อ
ไป
เกิดวันเกิดวันไหนมนุษย์เข้าใจผิดกันเองว่ามนุษย์ต้องกินมนุษย์เองเป็นอาหารโอ้โห หนีกันจ้าละวันเลยข้อสอง อทินนาเวรมณีเรายังลักทรัพย์ คดโกง ช่อฉนใครหรือเปล่าข้อข้อสอง
ไม่มี
ไม่มีผ่านข้อสาม วัยนี้หมดแล้วเนาะการมีวิชาผิดลูกเมียคนอื่น ผ่านนะ ข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีพูดปด ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ
ไม่มี
ไม่มี ได้ไปสามแล้ว ข้อห้า ของมึนเมาสุราเมรัยทั้งหลายกินแล้วทำให้ขาดสติเสพยาเสพติดมีไหม
ไม่มี
งั้นโยมโยมต้องแก้ไขข้อที่หนึ่ง
ไป เอ๊ะ
ต้องแก้ไขข้อที่หนึ่งถ้าแก้ไม่ได้ ไม่สมบูรณ์รับรองได้ คนที่ทุกวันนี้ที่เกิดมาทุกพลภาพบางคนป่วยหนักเป็นโรคเยอะแยะ
ยังไม่ออกมา ยัง
ตั้งแต่อายุยังเด็กก็มี เกิดมา ร่างกายไม่สมบูรณ์ก็มี นี่เกิดจากเพราะ เรื่องของหนึ่งการทรมานสัตว์และปาณาติบาตได้ทำให้อายุสั้นด้วย เอาแล้วเอาแล้ว ทำยังไง ทำไงดี ทำไงดีอยู่ที่โยมแล้วอาตมามาชี้ทาง โยมจะไปทางไหนก็เรื่องของโยม นะ ตั้งให้ดี ก็แต่ไหนก็ไหนๆแล้วอายุอยู่ขนาดนี้แล้ว ที่เหลือ น้อยกว่าที่ใช้ไปแล้วและโยมจะไป
ยังไม่มา
ไปกักทำไมชีวิตไม่ต้องไปไปกักแล้ว อะไรที่ดีก็ทำตามพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ โยมแค่ตักบาตร ทำบุญ มันเป็นมันเป็นข้างนอก ข้างในโยมใจต้อง ผ่องใส หัวใจโยมต้องสดชื่น นั่งไปเนี่ยโยมจะบอกตั้งโยมทำกับข้าว พุทโธ นึกในจิตพุทโธ พุทโธ พุทโธ ใจจะไม่คิด เรื่องอื่นแล้วมันไม่เศร้าหมองไงหัดพุทโธ พุทโธและกลางคืนอีกนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าหายใจเข้าพุท โธ พุท โธ พุทเข้า โธออก ทำให้จิตรวมเป็นสมาธิพุท โธ ไม่สนใจเสียงอะไรทั้งหมด ไม่สนใจโลกใบนี้ทั้งหมด วางทั้งหมดอยู่กับองค์บริกรรมหายใจเข้าพุท โธ ทำให้แบบสบายนะ หายใจแบบสบาย ไม่ต้องไปบังคับแล้วโยมจะผ่องใสกว่านี้หน้าตาจะสดชื่น เขาเรียกคนมีบุญแล้วเทวดาจะมารักษาโยมเพราะอะไรรู้ไหม พอโยมมีบุญปั๊บพอโยมนั่งภาวนาสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะพอเสร็จปุ๊บพอถอนออกมาปั๊บ รีบแผ่บุญเลยให้กับ บิดามารดาผู้บังเกิดเราพ่อแม่บรรพชนปู่ย่าตายาย อาตมาแผ่ให้ทุกวัน พ่อแม่อาตมานี่รับบุญทุกวันบรรพบุรุษของอาตมารับทุกวัน ญาติมิตรพี่น้องบริวารอาตมาเจ้าที่เจ้าทางอาตมาแผ่ทุกวัน แล้วเย็นบ้าน วัดอาตมาก็ สว่างไสวใครก็อยากจะเข้ามา แผ่ทุกวันเจ้าที่เจ้าทางด้วย แต่เราก็ต้องมีบุญนะแผ่เขาก่อน แล้วต่อไปเราจะเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ แต่โยมต้องมีองค์บริกรรมกำหนดจิตให้ได้พุทโธจากนี้โยมลองทำดู กำหนดหายใจเข้าเนี่ยหายใจอยู่ข้างในนะไม่ต้องออกเสียงก็ได้หายใจเข้าพุทอยู่ข้างในไม่ต้องออกเสียง แต่มาทำให้ ทำให้ดูนั่นเองโธ แต่จริงๆไม่ต้องออกเสียงพุทโธ อยู่ข้างใน เป็นไงลองทำดูดิลองกำหนดดู แล้วใจจะสบาย นี่แหละของดีที่โยมจะต้องทำไปจากวันนี้ไม่อย่างนั้น จิตเราคิดแต่เรื่องอื่น มันไม่พ้นทุกข์ พระพุทโธนี่คือใครรู้ไหมพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สบายแล้วไม่ใช่โยมนอนกราบหมอนมาบมาบมาบแค่นั้นเองกราบพระแค่นั้นเอง ต้องใช้หัวใจให้เป็นพระด้วย จะทำไหมจากนี้ไปเดี๋ยวจะมาจะไปแล้ว มาชี้ทางให้
จ้ะ
นะ คนมีบุญก็ต้องเอาบุญมาให้ แต่ว่าต้องต้องทำเองด้วยนะ เอาเอาข้าวสารมา เอามา เอามาสัก
ไป
แปดลูกพอกับข้าว ข้าวสารแปดลูก หัดพุทโธไป อะไรเว้นได้ก็เว้นเสียอายุขนาดนี้แล้วอย่าไปสร้างกรรมสร้างบาปอีกเลย แค่กินเนี่ยโยมไม่ต้องไปทำบาปหรอกจริงๆ แต่อาตมาไม่เอา ง่ายๆ ใช่ไหมเรากินแล้วเราต้องมีบาปมันก็ไม่ใช่เหมือนสัตว์ภูมิสัตว์ดูเวลาเขาจะมีชีวิต รอดวันหนึ่งเขาก็ต้องล่าวันหนึ่ง แล้วกี่วันที่เขาต้องล่าในวัฏจักรนั้นหลุดพ้นยากมากเลย เป็นกรรมวิบากของเขากันเอง เอาข้าวมา หัดพุทโธ จะได้สดชื่นดูไม่ค่อยสดชื่น รู้ตัวไหมว่าใจเรามันมันไม่ได้ สดชื่นอะไรนะ อะ
ยัง
สดชื่นเอามาตั้งนี่เลยก็ได้ เออเอามาวางไว้ ข้างในทางตันไหมหรือยังไปได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปได้ตลอดเลยจ้ะ
นี่โยมหกหกห้าใช่ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่
จ้ะเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดอ๋อ เห็นไหมอาตมาเริ่มแก่แล้ว พอโยมพูดปั๊บอาตมาจำได้อ๋อเจ็ดสิบเอ็ด
<laughs>
เมื่อกี้โยมบอกไปแล้ว ลืม ความแก่ไม่ปราณีใครเลยโยม มียาหอมด้วยนะ ยาหอมเอาไว้เวลา
ค่ะ
ไม่สดชื่นอะไรก็กินยาหอมมีขนมมีกับข้าวมีผ้าห่มมีหมอน
กินแล้วสดไง
อืม สดชื่นแต่ถ้าให้สดชื่นกว่านี้หัวใจหัวใจหัวใจ โยมลองทำใจเป็นทองคำดูสิพุทโธไปนะโอ้โห แล้วเดี๋ยวน่าจะใสกิ๊ก พูดจริงนะ
แล้วอดนอนด้วยอ่ะอาตมา ก็ไม่ค่อยสดชื่น
นี่ก็ส่วนหนึ่ง ก็ส่วนหนึ่งก็พักผ่อนได้ได้พอ
เพราะเพราะว่าตื่นตั้งแต่สี่ทุ่ม ทำตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วก็ตีสี่ออกไปขายแล้วกลับมาก็มีเวลาพักนิดเดียวมันก็ไม่สดชื่นไง มันสดไม่ได้ เพราะวันพักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้วทำไมทำจึงไม่ทำให้พอ
ก็ จะนอนหลับก็ยังห่วงว่าของยังไม่ได้ทำอีก
จริงๆนะเอาไม้มาตีโยมนี่พูดอย่างนี้ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่าไปปล่อยอย่างนี้เกิดเป็นอะไรไปเงินทองมันช่วยเราไม่ได้นะ
ก็ใช่ก็รู้ ก็ก็รู้แต่ว่า ก็ต้องทำอย่างนี้อ่ะ อาชีพอย่างนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินมีใช้ไงก็ตัวคนเดียว ใครเขาจะมาให้อ่ะก็ต้องเตรียมหาไว้กินไง มันสดไม่ได้แล้วมันอดนอน
โยม โยมคุยกับธาตุสีโยมดูว่าจะเอายังไง วันหนึ่ง ถ้ามากๆไปเนี่ย มันสะสม แล้วเกิดอะไรขึ้นมาไม่คุ้มก็โยมแบ่งเวลาหน่อย
จ้ะ
เข้าใจอยู่ว่าปากท้อง ว่าเราต้องกินต้องใช้ต้องจ่าย แต่ว่าชีวิตโยม ต้องพักผ่อนต้องพอ โยมจะทำเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ได้หรอก โยมบอกเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ปกติเขานั่งภาวนาไปแล้วเจ็ดสิบเอ็ด นี่ยังยังนั่งทำบัวลอยอยู่
<laughs>
ถ้ายังอยากเกิดอีกนะยังอยากเกิด
ก็อยากเกิดนะ
ฮะ
ยังไม่อยากตายเลยยังอยากเกิดอีก
เอาให้สักหมื่นปีจะได้เข็ดเลย
อยู่ไม่ได้เนี่ย
ฮะ
อันหมื่นปีเลยไง
แต่ยังไงก็ให้มีพุทโธไว้ก่อนนะ พุทโธอ่าแล้วทำแล้วใจจะสบายทำสบาย
ค่ะ
อ่า แล้วทำมาถึงขนาดนี้
จ้ะ
พักไม่ได้เหรอเงินไม่เหลือกินเหลือเก็บไว้ใช้แล้วเหรอเราใช้แบบประหยัดนะไม่วันหนึ่งโยมกินเท่าไหร่
วันหนึ่งอ่ะท่าน
เขากินทำ
วันหนึ่งไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อ่า
ของมันแพงบางทีเหลือ บางทีก็เหลือถ้าเหลือก็ไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยว จะมาในวิธีนะปกติก็กินสามเวลาใช่ไหม
ค่ะ
โยมกินวันละครั้งพอ สองเวลานั้นตัดไปเท่ากับเราใช้สามวัน เท่ากับคนอื่นใช้หนึ่งวัน เอาสิประหยัดขนาดไหนและเรากินให้พอสมควรและสุขภาพดีด้วยนะ ถ้ากินเยอะไม่ดี โรค อาหารมันเกิน น้ำหวานเกินน้ำตาล ไขมันเกิน จริงๆอยากให้หยุด
จ้ะ
หรือว่าก็ให้เบาๆลง เกิดเป็นอะไรไป จะไม่คุ้มกัน ดูแลสุขภาพด้วย นะ ไม่มีใครแล้วโยมก็บอกว่าโยมอยู่คนเดียวก็ต้องดูแลตัวเองด้วย โยมนึกว่าโยมอายุสิบแปดเหรอ
<laughs> สิบหกเอง
<laughs> เอานะไปแล้วนะ
สิบหกสิบเจ็ดเองย้อนนะกลับตัว
อ่าอ่าโยม ตัว
จากเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีหน้าก็สิบแปดแล้วสิ
<laughs>
<laughs> เอาเอาละนะ
จ้ะ
ดูแลให้ดี
ค่ะ
วันนี้ว่าจะเหมาขนมขนมก็ยังเอางี้ไหมเดี๋ยวจะมาวันหนึ่งโยมขายได้เท่าไหร่ถ้าขายหมดอ่างี้
จ้ะ
ถ้าถ้าขนมทำมาขายขายหมดนะ
ถ้า ขายแค่แค่สามร้อยสี่ร้อยบาท
เอาตีตีให้สี่ร้อยนะสมมติอาตมาเหมาโยม สิบวัน และโยมทำเสร็จแล้วไปแจก ใครมาก็แจกแจกแจกได้ไหมสิบวันเดี๋ยวจะมาให้โยมไปสี่พัน แต่ว่าโยมจะทำแบบวันไหนเหนื่อยโยมก็พักไม่จำเป็นต้องทำติดต่อสิบวัน นะ เอาเอาเงินให้โยมสี่พัน แล้วก็โยมก็ไปแจกนักเรียนก็ได้อะไรก็ได้ใครก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วแล้วแต่โยม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโยมจะทำกลางวันโยมก็แจกกลางวันก็แล้วแต่
ไอ ยัง อืมอืม
เอานะ รับเงินไป
ครับขอกราบขอบพระคุณ
เออ แต่ว่าอาตมาก็ไม่ซีเรียสนะขาดเหลือนิดหน่อยก็ไม่ต้องว่าต้องเป๊ะเป๊ะว่าต้องสี่พันขนาดนั้นเลยนะ
เมตตา
ค่ะ
เอาเอาที่โยมทำแล้วสบายใจก็
ค่ะ
นะ จะได้มีเวลาพัก
ลุงยี่บอกว่าวันละหมื่นก็ดีดี
โอ้โหอย่างนี้ต้องมารีบไปก่อนแล้ว
<laughs> หรือว่าให้อย่างนี้บอกวันละหมื่นก็ดีดี
ถ้าจะบอกวันละหมื่นอาตมารู้เลยว่าโยมกำลังพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง อาตมาก็ไปแล้วเพราะว่ามุสาวาทาเวรมณีพระไม่อยู่แล้ว
ไม่ <laughs> ไม่มีมุสา
<laughs> ไปแล้วนะ
แต่ปานาไม่ได้
อ่าอ่าอย่าลืมพุทโธนะ
<laughs> จ้า
แล้วก็แผ่บุญให้พ่อแม่ด้วยนะไปนะ
จ้า
เออญาติโยม ชะตาของแต่ละคนเจ็ดสิบเอ็ดก็ยังต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิต แต่ก็ยังดีว่าสุขภาพก็ยัง ยังไม่ล้มป่วยอะไร แต่ก็ พักผ่อนน้อยฟังดูแล้ว แล้วก็มีความกังวลชีวิตเยอะ ก็ถึงจุดหนึ่งก็จะต้อง นะอันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าอายุ วัย ยิ่งการนอนไม่เพียงพอก็ทำให้โทรมเร็วด้วย ทรุดโทรม อย่างไม่มีก็ต้องสัก ได้สักหกชั่วโมงนะ อย่างไม่มีนะ หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงกำลังดีถ้าถ้าเป็นไปได้ ถ้าแปดชั่วโมงถือว่าโอ้โหนอนแบบ พัก ได้เต็มที่เลยนะ ก็อย่าไปนอนดึกเกินถ้า ใครที่สุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยตับจะร้อนนะ ตับจะร้อนก็บริหาร บางคนติดนิสัยนอนดึก นะอย่าไปเกินห้าทุ่มนะโยมนะ ถ้าเกินแล้ว แต่ก็ต้องดูว่า ดูสุขภาพเป็นเป็นหลักด้วยว่าเอ๊ะถ้าเรามีอาการร้อนในบ่อยๆก็ต้องดูเกี่ยวกับการ พักผ่อนไม่เพียงพอเกี่ยวกับการนอนน้อยไปหรือเปล่า มึนๆงงๆเบลอๆอะไรเนี่ย กับการพักผ่อนก็มีส่วน ก็ดูแลกันนะเพราะสุขภาพเป็นเรื่อง สำคัญกว่า ทั้งหมดเวลายามเจ็บป่วยแล้วเงินทอง มีเท่าไหร่ก็ต้องมารักษานะ มีเป็นล้านก็ไม่พอนะถ้าไม่รู้จัก ดูแลต่อให้หาเงินมาทั้งชีวิตพอเจ็บป่วย เป็นโรคร้ายเข้ามาแล้วทีนี้แหละโอ้โห ค่ารักษาเนี่ย เสียเงินแล้วต้องเจ็บตัวอีก ความ เป็นตัวของตัวเองนี่หมดเลยนะ ต้องฟังหมอทั้งนั้นเลย เช้าต้องกินอย่างนั้นเที่ยงต้องกินอย่างนี้ก่อนนอนต้องกินยาอย่างนี้ สารพัด เอานะ ก็ขอเบรกไว้ก่อนเดี๋ยว ดูไลฟ์ใหม่นะ